การสอบสวนสาเหตุการเสียชีวิตของน้องดอมนะครับหนึ่งในทีมหมูป่า โดยศาลชันสูตรการเสียชีวิตนะครับของเมืองเลสเตอร์เริ่มตั้งแต่วันที่ 22 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาได้มีการสรุปแล้วก็มีการสอบสวนไปในวันที่ 4 ตุลาคมครับ โดยสาเหตุการเสียชีวิตนะครับ น้องก็เป็นการฆ่าตัวตายครับ โดยการสอบสวนของตำรวจแล้วก็หลักฐานที่พบในจุดเกิดเหตุเนี่ยก็สรุปว่าไม่มีบุคคลที่ 3 เข้าไปเกี่ยวข้องแวดล้อม ซึ่งครั้งนี้นะครับก็ตัดประเด็นปัญหาในเรื่องของการฆาตกรรมทิ้ง ย้อนกลับไปที่โรงเรียนนะครับทางครูใหญ่เขาก็บอกว่าเขาเนี่ยมีระบบที่ป้องกันเรื่องของสุขภาพเนี่ยมากที่สุดแล้วนะครับแล้วก็ยังได้จัดนะครับสภาพแวดล้อมให้เหมาะสมทบทวนอย่างสม่ำเสมอ แล้วก็ต้องการนะครับที่จะดูแลนักเรียนทุกคนเนี่ยให้ได้ดีที่สุด โดยหลังจากเกิดโศกนาฏกรรมนะครับทีมอภิบาลนักเรียนเนี่ยก็ได้การสนับสนุนนักเรียนทุกคนเพื่อนร่วมงานในวิทยาลัยทุกคน โดยดอมเนี่ยยังคงเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวบรูคเฮาส์ตลอดไป